ฉีดปุ๋ยเสร็จแล้วก็มาตรวจเบื้องมันมาเนี่ยครับ ข้อดีของการฉีดปุ๋ยทุกอาทิตย์เนาะ เขาที่ได้มาเบื้องมันน้ำว่ามีหญ้าบ่เบื้องสภาพมันครับ ว่ามันเขาใหญ่ปานใด มีโรคมีภัยมารบกวนบ่ เขาที่ได้รู้ครับถ้าเขาไม่ฉีดปุ๋ยทุกทุกอาทิตย์เนาะ สำคัญคือ หนึ่งถึงสองเดือนแรกครับเขาต้องเตรียมต้นมันก่อนนะครับ เพื่อให้มันพร้อมที่ที่ลงหัวครับ สำคัญที่สุดคือหนึ่งถึงสองเดือนเนาะมันเนี่ย มันก็คือเข่าแหละครับ ถ้าเข่าเขาพอแตกกอดีหวงมันก็ได้หน่อยครับ มันก็คือกันถ้ามันบ่งามหัวมันก็บ่งามคือกันครับ เขาต้อง สร้างต้นมันตั้งแต่หนึ่งถึงสองเดือนก่อนนะครับ ให้ต้นมันสมบูรณ์ที่สุดครับเพื่อมันที่ได้พร้อมที่ลงหัวให้เขาครับ วันนี้พาเบิ่งมันมันดีสมบูรณ์ขนาดใด นี่ครับ มันผม เดือนกับอีกสิบ เจ็ดมือครับ มันมีแตกงาออกมาแล้วครับ แตกงาออกมาเพื่อ มันที่สั่งอาหารเนาะ ติ่งสั่งอาหาร พร้อมซีลงหัวครับ มานับเบิ่งใบดูมันมันมันสมบูรณ์ปานใด ใบมันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้นนี้มาเก้าใบแล้วครับเริ่มเริ่มจะสมบูรณ์แน่แล้วครับ มันผมอันนี้เกษตรศาสตร์หาศูนย์นะครับมันพันธุ์ของผม พันธุ์มันเกษตรศาสตร์หาศูนย์ เอาหญ้าข้างเดียวครับ เอาหญ้าข้างเดียว นี่พอท่านมาเอาอีกเลยเนี่ยหญ้าน้ำนี่ผมที่มาโลกแต่รอต้นมันน่ะออกครับ บ่ต้องใส่ยาฉีดครับยางตีนเปิ่มได้เลยครับบ่ต้องย่าน เวลาลูกเต้ามาให้กับบ่ต้องย่านครับ ปล่อยแลนเหรียญเลยครับ เพราะว่าผมบ่ได้ ใส่ยาฆ่าหญ้าครับ พาเมียมาเสียสองคนครับเอาบักโจกมาเสียเอา เสียแต่เสาร์อาทิตย์ก็แล้วครับสองอาทิตย์ก็แล้ว เฮ็ดหน่อยครับ อยู่นี่แปลงนี่ซี่ให้ครับเฮ็ดกับเมียสองคนนะครับ ซี่ให้นี่เฮ็ดสองคนสบายเลยครับให้มัน มันที่ มันของผมนะครับมันที่ เสมอกัน ทั่วทั้งแปลงนะครับประมาณนี้นะครับ เสมอกันมากครับต้น มันนี้แต่หมองต้นไม้พุ่นนะครับหมองต้นอีตุกพุ่นนะ น้อยนึง มันเป็นโฮมครับหมองเนี่ยมันบ่งามเลย ใส่ปุ๋ยไปห้องพื้นหลายไปไหนก็บ่งาม อันนี้ปุ๋ยปุ๋ยที่ฉีดนี่ก็เป็นปุ๋ยที่ผมเฮ็ดเองนะครับเนี่ยปุ๋ยหมักครับ ผสมเองเฮ็ดเอง หมักเอง ถ้ามีปัญหาเรื่องปุ๋ยหรือว่าที่สอบถามก็ แชทไลน์มาเลยนะครับ ว่าสั้นก็ ส่งข้อความมาถามกันก็กันได้ครับใต้คลิปแล้วครับ แล้วอีกอย่างหนึงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากช่องเกษตร ทตนะครับ ช่อง YouTube เนาะเกษตร ทต กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้ำครับ ที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอาลงครับ มื้อนี้ขอขอบคุณครับ